สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับจะเป็นคลิปพิเศษเลยและผมว่าเพื่อนๆเมื่อคืนเนี่ยอาจจะได้ผ่านตามาบ้างว่า Pixonic Sale Pixonic ถูกขายแล้วครับผมแล้วเกม War Robot ของเราเนี่ย ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปครับผมเดี๋ยวนี้เรามาคุยกัน โอเคเริ่มจาก Pixonic เนี่ยผมมันจะอยู่ในบริษัทในแผนกหนึ่งคือ My Game ครับผมและ My Game เนี่ยมันก็คือบริแผนกหนึ่งที่อยู่ใน วี เค วี เค ครับผมมันเป็นบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของรัสเซียเลยครับผมถ้าเกิดพูดถึง วี เค เนี่ยแน่นอนทุกคนต้องนึกถึงรัสเซียอยู่แล้วเพราะว่ารัสเซียเป็นผู้ผลิตอ่ะไอ้ วี เค เนี่ยอาจจะมีมีทั้งโซเชียลมีเดียครับผมมีทั้งแพลตฟอร์มเพลงมีเกม ทั้งคอนโซลเลยทั้งมือถือ พี ซี ก็มีครับผม แล้วก็ My Game เนี่ย คือแผนกหนึ่งเท่านั้นเองนะใน วี เค เว้ยแต่ว่าเขาดีลกันมูลค่าเนี่ยมหาศาลเลย แล้ว My Game นะผมมันจะเป็นแผนกหนึ่งที่รวมบริษัท รวมเกมต่างๆบริษัทที่ผลิตเกมต่างๆไว้ครับผมสามสิบบริษัท ก็คือเกมที่อยู่ที่สามสิบบริษัทนั้นนะผลิตออกมาครับผมมันก็จะเป็นของ ผู้ซื้อใหม่ด้วยนั่นก็คือ Upwake ครับสำหรับ Upwake เนี่ย ก็จะได้ลิขสิทธิ์ได้แบบเกมทั้งหมดเลย ของสามสิบบริษัทเนี้ยไปเป็นของตัวเองครับผมซึ่งเอาจริงดีลเนี้ยครับผม มูลค่าที่แบบ Upwake ซื้อ My Game ไปเนี่ยหกร้อยสี่สิบสองล้านเว้ยเฮ้ยซึ่งมันแบบค่อนข้างที่จะแบบมหาศาลนะ กับเกมแผนกเดียวของเกมนะครับผม และ Pixonic ภายใต้ My Game ตั้งแต่ครั้งแรกนะผมมันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแหละว่าแบบ เวลาจ่ายเงินปุ๊บในเกมซื้อของในเกมใช่ไหมก็จะมี จ่ายให้ My Game จ่ายให้ My Game กี่บาทกี่บาทอะไรอย่างนี้ครับผมนั่นแหละครับผมก็คือจ่ายให้บริษัทแผนกบริษัทใหญ่แม่ My Game แล้วก็ My Game ก็จะมาให้ Pixonic อีกทีนึงแต่ส่วนตัวผมว่านะ ไอ้ที่ วี เค ขายให้ My Game ให้กับบริษัท Upwake เนี่ยผมว่ามันก็เป็นการป้องกันอะไรบางอย่างเพราะว่าบริษัทไอ้แผนก My Game เนี่ย มันทำมูลค่าได้มหาศาลเลยเว้ย เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมทำมูลค่าไปทำกำไรได้ไปห้าร้อยเก้าสิบห้าล้านอ่ะเฮ้ยว้าวซึ่งมันแบบ มูลค่ารายได้มันเกือบจะเท่าดีลหกร้อยสี่สิบสองล้านเลยซึ่งมันแบบ มันก็ที่จริงมันไม่น่าป่ะที่จริงมันต้องแบบสักพันล้านอะไรอย่างงี้นะถ้าเกิดมันทำรายได้ห้าร้อยต่อห้าร้อยล้านต่อปีอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ผมว่ามันก็อาจจะเป็นการแค่ป้องกันครับผมเพราะว่ารู้อยู่ว่าแบบ ทางอเมริกาทางทั่วโลกเลยครับผมเกือบเกือบเกือบทุกประเทศด้วยเกือบนะ คว่ำบาตรรัสเซียครับแล้วทางรัสเซียเนี่ยมันก็ ทำอะไรลำบากถ้าเกิด ยังขึ้นอยู่กับรัสเซียโดยตรงเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นอยู่กับ วี เค เนี่ยแน่นอน วี เค มันเป็นของรัสเซียใครๆก็รู้ดีครับผม แต่ว่าเพื่อนๆก็อาจจะแบบไม่ต้องกังวลเพราะว่าไอ้ดีลนี้จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาเมื่อเมษเมษาแล้ว <laughs> เมื่อเมษาปีไอ้เดือนที่เมษาที่ผ่านมานี้ครับผม ซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแหละนะ แต่ว่า War Robot นี้ผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผมเพราะว่ามัน Pixonic เนี่ยก็ยังดูแลตัวเองอยู่ ก็ทีมงานของ War Robot ก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่ ผมว่า ในอนาคตต่อไปเกมก็เหมือนเดิมแล้วผมมันอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันอาจจะแบบแค่ป้องกันการแทรกแซงป้องกันการคว่ำบาตรทำอะไรง่าย ๆขึ้นนะ และโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้ My Game เนี่ยครับผมมันจะมีออฟฟิศอยู่เว้ยมีบริษัทย่อยๆตามทวีปต่างๆ ทางยุโรปรัสเซียไอ้รัสเซียยุโรปเนี่ยทางเอเชียทาง ยู เอส ก็มีครับผมมันก็เลยทำงานยากเพราะถ้าเกิดมันยังขึ้นอยู่กับ วี เค ใช่ไหมเขาก็เลยขายให้บริษัทอื่นไปครับผมซึ่งเป็นบริษัทต่างชาติ แต่ว่าเพื่อนก็อาจจะงงเฮ้ยทำไมวะ War Robot เป็นของรัสเซียแต่ว่าทำไมยังเล่นได้เพราะว่าถูกคว่ำบาตรถูกตัดเน็ตอะไรต่างๆเอาจริงผมเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยของเกม War Robot เนี่ยมันอยู่ต่างประเทศครับผม ไอ ทางเซิร์ฟเวอร์อยู่ทางเยอรมันก็มีทางญี่ปุ่นก็มีครับผมทางอินเดียอะไรพวกนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ จดทะเบียนบริษัทไว้มันเป็นของต่างชาติไม่ได้จดทะเบียนในนามของบริษัทรัสเซียครับผมก็เลยยังอยู่ได้ยังเล่นได้ยังพัฒนาเกมต่อไปได้ครับผมไม่ถูกคว่ำบาตรจากทั่วโลกนะ ประมาณนั้นผมว่าอนาคตต่อไปก็ก็ยังเหมือนเดิมครับผม War Robot นะก็หวังว่าจะแบบ ให้ของต่างๆถูกลงได้ถูกลง ถูกแบบถูกลงหน่อยแล้วก็แบบให้มีเปอร์เซ็นต์การได้มากขึ้นอะไรอย่างงี้บ้างไม่ใช่เปิดมาได้แต่เกลือได้แต่เกลืออย่างนี้มันก็แบบ ถ้าเกิด บริษัทใหม่ มาแบบ เพิ่มเปอร์เซ็นต์การเปิดสุ่มอะไรพวกนี้มันง่ายขึ้นหน่อยเด้อหลังๆนี้แบบเกลือล้วนเกลือล้วนเนี่ย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ไม่ต้องกังวลไปเกมของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> โอเคยังไงเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหนึ่งทุ่มครับผมมีคลิป ของ จุดๆๆเอ้ย ที่เรารอกันอยู่อะนะโอเคเจอกันใหม่ครับผมทุ่มหนึ่งวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย